สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมุมแฟนแมนยูนะครับ Daily Update วันนี้ครับศึก FA ครับทีมของเราสามารถผ่านเข้ารอบ 16 ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเมื่อคืนเอาชนะเรดดิ้งไปได้ 3-1 ได้ 2 ประตูสุดสวยจากคาเซมิโร่และอีก 1 ประตูจากเฟร็ด เอริก เทน ฮากยังจัดเต็มเช่นเดิมนะครับในนัดนี้ และคาดว่าน่าจะไปพักและ rotation นักเตะในนัดหน้าในศึกคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ที่พบกับ Nottingham Forest แทนครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เราคุมเกมได้ดีนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลย ถึงแม้ครึ่งแรกครับจะจบไปแบบ0-0 แต่ครึ่งหลังครับเปิดมาพอยิงนำได้ปุ๊บ ความกดดันก็คลายตัวลงครับทำให้เล่นง่ายกว่าเดิม แล้วก็ได้ 2 ประตูต่อเนื่องมาเลยนะฮะ แถมทางฝั่งเรดดิ้งครับกองหน้าอย่างแอนดี้แคโรฮะก็มาโดนใบเหลือง 2 ใบ เป็นใบแดง โดนไล่ออกสนามไปอีกนะครับ แต่ทีมเราฮะก็ยังมีจังหวะผิดพลาด เสียประตูไป 1 ประตู ถึงจะไม่คลีนชีทครับ แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ กับการผ่านเข้ารอบต่อไปได้นั่นเอง แต่ข่าวร้ายหนึ่งอย่างครับสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงของเรา ก็คืออาการบาดเจ็บของคริสเตียนเอริกเซนครับ ที่มีคลิปวิดีโอหลังเกมว่าต้องใช้ไม้พยุงเดินออกมากันเลยทีเดียวครับ ซึ่งเอริก เทน ฮากเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าต้องรอตรวจภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะทราบผล ก็หวังว่าจะเจ็บไม่นานนะครับ เพราะเอริกเซนเนี่ยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญของทีมในตอนนี้เลยครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าว tier 2นะรายงานฮะว่าอินเตอร์มิลานกำลังมองหาตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์เพื่อทดแทนในกรณีที่มิลานสคิเนียครับบรรลุข้อตกลงกับปารีสแซงต์แชร์แมง วิคตอร์ลินเดเลิฟเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกของอินเตอร์นะครับแต่ว่าแมนยูเนี่ยต้องการเก็บเขาไว้นั่นเอง ทางดิมาซิโอจาก Sky Sport ก็รายงานแบบนี้เช่นกันนะฮะ นอกจากนี้ฮะโรมาโน่ครับก็รายงานว่าแมนยูเนี่ยได้รับข้อเสนอซื้อแอนโทนี อีลังกาแบบยืมตัวมากกว่า 10 ครั้งแล้วนะฮะแต่เอริก เทน ฮากยังไม่ตัดสินใจจะปล่อยเขาออกไป เรียกว่าตอนนี้ทีมเราจะปล่อยใครก็อาจจะยากนะอันนี้คือในมุมมองของผมนะครับถ้ามองไปดูผู้เล่นตอนนี้ก็คือเรามีเท่านี้จริงๆนะครับสังเกตจากตัวจริงและตัวสำรองนะในแต่ละนัดค่อนข้างแทบจะเหมือนกันเลยนะฮะก็มีนักเตะวนอยู่แค่นี้แหละแล้วการที่เราจะต้องเล่นอีกหลายเกมเนี่ยตัวผู้เล่นก็ต้องมีเพียงพอไว้ก่อนซึ่งจากวันนี้จนตลาดปิดเผลอๆเราอาจจะไม่ได้ใครเพิ่มครับรวมถึงยังไม่ได้ปล่อยใครออกไปด้วย นอกจากผู้เล่นดาวรุ่งที่สามารถปล่อยยืมตัวเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมได้นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้นะคือข่าวของคลิปนี้ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วย มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ